ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะโอ้เปิดคลิปก่อนเลยค่ะคันนี้ลูกค้าเดินทางมาไกลจากจังหวัดลพบุรีนะคะ มาติดตั้งหลายรายการเลยไหนๆมาทีเดียวแล้วค่ะ ที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยค่ะ กับชุดไฟสปอตไลท์ค่ะ วันนี้ลูกค้าค่ะ 4 ดวงจบไปเลยค่ะ กับ 100 วัตต์แล้วก็ 60 วัตต์ พร้อมกับนำ USB มาให้ทางร้านติดตั้งด้วยก็ไม่มีปัญหาค่ะ พี่ขวัญติดตั้งให้ได้อยู่แล้วพี่ขวัญทำการเข้ารับรถก่อนเลยนะคะ นี่นะคะพี่ขวัญทำการรับรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้พี่ขวัญติดตั้งค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรีวิวเลยว่าพี่ขวัญติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย crash bar ลักษณะแบบนี้นะคะ สาย touring จ๋าแน่นอนนะคะ ว่าติดมาแล้วจะเป็นยังไง โอเค
ดูล่างดูล่างดูล่างล่าง
อันนี้ค่ะ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ขวัญเรียกเจ้าของรถมาดูงานค่ะ การเก็บงานการเดินสายไฟการทำงาน
ไม่ได้พี่เก็บสุดยอด
<laughs> การทำงานจากร้านขวัญเนี่ยเราบอกแล้วค่ะว่าเราอ่ะจะไม่รื้อชุดสีเยอะให้ชุดสีช้ำนะคะ การทำงานของ Forza นะมันแล้วแต่ละรุ่นนะ Forza 2023 ปีนี้พี่ขวัญแกะแค่นี้เองนะคะ
ข้างหน้าเดียวพอนะ
ข้างหน้าอย่างเดียวแล้วก็ต้องขออภัยที่ลูกค้าเขาถามวิธีการแกะมาด้วยนะเราไม่ได้บอก
เราไม่ได้สอนไง
เราไม่ได้สอนวิธีการถอดออกนะคะ ลองศึกษาดูตาม YouTube ได้เลยนะคะ
เราไม่ได้ทำยูทูบเบอร์สร้างอาชีพนะนี่
ใช่ใช่อันนี้ก็คือเราจะแค่รีวิวให้ดูว่าวิธีการติดตั้งของเราการเก็บงานการเดินสายไฟเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวพี่ขวัญประกอบชุดสีก่อนนะนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะว่าอะไรยังไงข้างคู่บน100 วัตต์ข้างล่าง 60 เดี๋ยวมาดูลำแสงให้พี่ขวัญตั้งไฟด้วยค่ะ ติดตั้งเรียบร้อยค่ะ เตรียมตัวออกเดินทางได้นะคันนี้ลพบุรีแล้วก็มี plan ไปเที่ยวไหมพี่ โอ้โห ไปที่ไม่ต้องถามหรอกดูเต็มขนาดนี้แล้ว มีอยู่แล้วแหละที่จะต้องไปนะ100 วัตต์ crash bar TNP อันนี้เรียนแจ้งก่อนเลยว่าไม่ว่าเราจะ ลูกค้าติด crash bar ของอะไรมาหนูจะพูดชื่อให้หมดเลยนะ เพราะว่าบางคนลูกค้าชอบไม่เหมือนกันนะ อย่างคันนี้ crash bar TNP เขาจะมีรูจับยึดสปอตไลท์มาให้แบบนี้เลยไม่ต้องเสียค่าขาจับเพิ่ม คู่บน100 วัตต์ คู่ล่าง 60 วัตต์ประมาณนี้เลยนี่ ต้องยี่ห้อ KWAN นะ ประมาณนี้เลยของแท้ 100% 100 วัตต์แท้ด้วยจ้าที่สำคัญ พี่เขามี road sink แบบนี้แต่ว่าเขามีบาร์อะไรแบบนี้มาเขาเตรียมการมานะคะ มีบาร์มาแล้วเดี๋ยว คู่บนอยู่ไหนคู่ล่างอยู่ไหน
ผู้บนบนเลย
อ่ะคู่บนบนเลย พี่วันนี้ก็ได้ค่ะหนูบอกให้ เปิดคู่บนคู่บนคู่บนขาวอ่ะข้างล่างขาว ข้อดีของสี่ดวงคือเวลาพี่เลี้ยวเนี่ยคู่ล่างเลี้ยวตามด้วย คู่บนก็คือส่งตรงกลางไปเลยนะอ่ะเนี่ยนี่ประมาณนี้เลยนะอ่ะหรือว่าเวลาพี่จะกลับเนี่ยข้างล่างข้างบนพี่จะเปิดเหลือง ข้างล่างพี่เปิดขาวก็ได้ หรือข้างล่างพี่จะเปิดเหลืองข้างล่างข้างบนเปิดขาวแบบนี้ได้สลับกันได้หมดเลย
สลับได้หมดเลย
คือเราแยกเปิดปิดสวิตช์อิสระ หรือวันไหนพี่วิ่งในเมืองพี่อยากจะเปิดแต่คู่ล่างก็ได้นะได้หมดแต่ถ้าเวลากด
ได้หมด
park ไฟพี่ไฟสปอตไลท์จะติดพร้อมกันเลยสี่ดวง เพราะว่าการ park ไฟคือเราขอทางเขาเนาะบางทีช่วงกลับรถอย่างเงี้ยเรามา100กว่ารถจะแบบจะจี้ออกเงี้ยเราก็ park ไฟขอทางเตือนเขาก่อน
พักไฟก็เปิดไฟสูง
นะ ใช่แล้วก็เปิดไฟสูงไปเลยนะ แบบว่ามา120อ่ะขอเถอะขอไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยอย่าทะลาออกมานะเป็นประมาณนี้พร้อมโปรโมชั่นแตร โอ้เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์ค่ะ มั่นใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลยที่สำคัญรับประกันหลังการขาย ไฟสปอตไลท์มีปัญหาในวันเข้ามาดูแล service ให้ตลอดนี่ วันนี้มา ของเรา วันนี้เดินทางมาจากลพบุรี หากมีปัญหาเบื้องต้นสวิตช์โทรมาปรึกษากัน ถ้าเป็นสวิตช์เราส่งสวิตช์กลับไปให้ แต่ถ้าเหนือนอกเหนือจากที่การ มันไม่ติดจริงๆ ก็ให้กลับมานะ เพราะว่ามันเป็นการ service ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะไว้วางใจกับไฟสปอตไลท์ร้านขวัญเถอะนะคะ สวัสดีค่ะ